สสำเร็จแล้ว ได้จริงหรือว่าเราจะเป็นอัจฉริยะกันนะ รู้สึกว่าอยากจะให้กับเขาไวๆจัง ถ้าพรุ่งนี้มันเป็นวันวาเลนไทน์แล้วก็คงจะได้ให้เขาตรงวันเทศกาลโรงเรียนไปแล้ว แต่ก็เถอะห่อใส่ถุงดีกว่า อืม ไม่ก็ไม่รู้แต่รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาแล้วสิ อรุณสวัสดิ์จ้า อรุณสวัสดิ์ เออช่วยมาไวๆหน่อยสิ อรุณสวัสดิ์ตึกตักตึกตัก ครืดมาแล้วอะอะอรุณสวัสดิ์
โอ้ อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์นะ อันนี้พวกเธอหรือว่าจะ แหม ฮ่าฮ่าฮ่า
ยายนี่เมื่อคืนเล่นถ่อมาหาที่บ้านเพราะเป็นวันวาเลนไทน์เลยนะ
โธ่อย่าไปบอกเขาสิ คู่รักเพื่อนสมัยเด็กงั้นเหรอ น่าอิจฉาจริงๆเจ้าหมอนี่ แกรกพอเถอะน่า อะฮะฮะ งั้นเหรอ ยินดีด้วยนะทั้งสองคน อ่ะอ่าสุดท้ายก็ไม่ได้ให้มันกับเขาแล้วนะ เอาเถอะก็มาช่วยไม่ได้นี่นา เสียดายของจัง กินเองดีกว่างำงำงำ งำงำงำ เออมันช่างไม่หวานเอาซะเลยนะ